พอมาส้มพืชผักสวนครัวลวกกินได้พี่น้อง อันนี้ก็ผักหมเด้อพี่น้องเด้อผักหมก็กินได้กันเด้อนี่ครับ ลวกจิ้มกินกับ ป่นกับแจ่วไป อันนี้ครับผม โอ่งโบราณพี่น้อง สมัยแต่กี้ญาดกันซุมื้อนี้ปล่อยปละละเลยแล้ว นี่บักกล้วยกำลังขึ้นครับกล้วยกล้วยกำลังขึ้น ดอกอัญชันกำลังขึ้นมา หญ้าขึ้นมาปกคลุมนิดหน่อย เมื่อวานนี้มาได้เห็ดอยู่ตรงนี้แหละครับบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เห็ดขอนขาว นี่ครับ นี่ก็บักกล้วยกำลังขึ้นงามๆพี่น้อง มามาชมครับบรรยากาศ มื้อเช้าอากาศเย็นๆจักหน่อย ก่อนทำงานอันนี้ก็ต้นมะเขียบพี่น้อง มะเขียบ อันนี้ก็มะม่วงมะม่วงตัวนี้คูณขนาดนะ นี่ครับ เป็นหน่วยอีกแล้ว นี่ครับ ก็สิมีกฐินริมรั้ว ประมาณนี้ครับกฐินริมรั้วยอดงามโอ้ยว้าครับพี่น้อง บักกล้วย ก็สิมีผักกะเพรา กะเพราแดงพี่น้องกะเพราแดงบ้านเฮานี่ครับ กะเพราแดงหอมเนี่ยกะเพราแดงครับหอมกะเพราแดง ปลูกไว้นำรั้วนำโพนนี่พี่น้อง นี่ครับบักม่วงตัวนี้ครับเบิ่งพี่น้องขึ้น นะครับ เป็นหน่วยแล้ว นี่นะครับหน่วยมันนะครับ พี่น้องเห็นว่าหน่วยมะม่วง เคยเห็นมะม่วงยามนี้บ่ครับ เพิ่นว่ามะม่วงสามฤดูบ่อันนี้ตอนเป็นน้ำดอกไม้เด้อครับ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ นี่ครับก็บ่มีหยังหลายครับผม กระถิน กระถินริมรั้ว มะเขียบ พาเบิ่งทางนี้ครับทางนี้ก็สิมีต้นแคพี่น้อง นี่ครับ ก็สิมีต้นแคต้นมะเขียบแหน่ เข้าไปข้างในอีกก็สิมีไอ้ นี่ครับ ต้นดอกไม้แซมกันก็สิมียาแหน่สมุนไพรนะครับ ผมตายบ่เอาเรื่อง ฟ้าทะลายโจรใบกะเพราแล้วก็ข้างในก็สิมีไอ้เป็นไอ้ บักแข้งครับพี่น้อง บักแข้งบักทับทิมบักกล้วยปลูกผสมผสานกันไปครับ พื้นที่น้อยๆปลูกแต่แนวที่จำเป็น ต้นแคนี่ก็เป็นยานะครับเด้อพี่น้องผมเคยลงคลิปไปทีนึงแล้วต้นแคนี่ครับเป็นยา ผู้ใดฮ้อนนอกฮ้อนในก็ปากเป็นกลางบ้านเฮาเพิ่นฮ้องก็เอาเปลือกมายำ ยำมันจะออกฝาดๆดอกครับมายำแล้วก็ สรรพคุณหลายกว่าหั้นอยู่ครับผมลองไปศึกษาเบิ่ง มีแต่ของใกล้ตัวเราเท่านั้นครับผม นี่ครับ ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม มะม่วงครับผมมะม่วง